ค่ะวันนี้มดอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น G นะคะมดมาบุกนี่เลยค่ะ ร้าน Matsumoto Kiyoshi นะคะ หรือร้านมัตสึคิโยนะคะเขาเป็นอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีอะไรมาบ้างนะคะ ค่ะตอนนี้มดก็อยู่ในมัตสึคิโยแล้วนะคะ เดี๋ยวมดจะพามาดูแบรนด์หนึ่งค่ะเขา exclusive มากๆเลยนะคะ นี่เลยชิฟุเระนะคะ เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นที่คือมีอยู่ทั่วญี่ปุ่นนะว่าง่ายๆ แล้วก็มีทั้งสกินแคร์นะคะ แล้วก็เมคอัพคือลายทุกอย่างมาครบหมดเลย ในลายของเมคอัพเนี่ยเขาจะมีทั้งหมดนะคะ ทั้ง base นะคะรองพื้น บี บี นะคะ แล้วก็มีแป้งเอ่อแป้งค่ะที่เขาแบ่งเป็นสองสีเนี่ย เพราะว่าเป็นแป้งตามฤดูค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแป้งที่ใช้ในฤดูร้อนนะคะ เอส พี เอฟ ก็จะสูงหน่อย ส่วนสีชมพูนะคะ ก็ใช้ในฤดูหนาวค่ะ ในส่วนของลิปสติกเนี่ยเขาก็จะมีความเก๋อยู่อย่างหนึ่งนะคะ คือว่าเนื่องจากเขามีหลายเนื้อมากๆเนี่ยเขาก็จะนี่เลย เขาเหมือนกับว่าให้เราซื้อปลอกเนี่ยค่ะ มาแล้วก็เลือกเนื้อลิปนะคะ มาใส่เองได้นะคะ ก็คือแล้วแต่เราที่จะ decorate ลงไปนะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่ความชอบนะ ของตัวนี้ถ้าสังเกตดูนะคะ เขาจะมีเป็นถุงแบบนี้นะคะ ก็คือเหมือนกับ ให้ให้เหมือนกับว่าพอเราซื้อของไปอ่ะ แล้วเราก็ไม่ต้องมาซื้อกล่องเพิ่มอีกนะคะ เราก็ซื้อตัวที่เป็นถุงเติมเนี่ยไปเติมได้นะคะ จะสังเกตว่าเขาจะมีถุงเติมทั้งนั้นเลย ที่ recommend อีกตัวหนึ่งนะคะ Bolaz Cream นะคะ ตัวนี้เนี่ยใช่ลูก ก็คือใช้ได้สำหรับน้องฟีนด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เหมือนกับว่าใช้ได้ตั้งแต่เด็กจนอายุแบบว่าแก่เลยชราเลยก็ว่าได้เป็นตัวที่ให้ความชุ่มชื้นค่ะ เป็นตัวที่ recommend ตัวหนึ่งนะคะของส่วนของ shelf ของชิฟูเรตัวนี้นะคะ ที่เขาบอกเหมือนว่าเป็น best seller เนี่ย เดี๋ยวมาดูก่อนเลยว่าตัวนี้คืออะไร เขาบอกเป็น number one เลยก็คือเหมือนเป็นตัว whitening ที่เข้มข้นมากๆนะคะ คือคูณสอง คือสำหรับคนที่มีแบบฝ้ากระแล้วหน้าหมองคล้ำมากๆเนี่ยค่ะ ก็แนะนำว่าให้ใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ก็คือบำรุงผิวที่คล้ำเสียแต่ว่า soft ๆลงมาหน่อย เลยเห็นว่าราคาเนี่ยเขาก็จะต่างกันอยู่นิดนึงนะคะ ซึ่งแต่ว่าราคาที่มดเห็นเนี่ยมันตอบโจทย์นะ เพราะว่าเป็นราคาที่ไม่ได้แพงมากแล้วจะบอกว่าไม่ได้แพงกว่าที่ญี่ปุ่นมากด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งด้านล่างสุดนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นพวกน้ำนมบำรุงผิวค่ะ ก็จะมีน้ำนมที่เข้มข้นมากๆนะคะ กับน้ำน้ำนมที่เข้มข้นปานกลาง แต่ตัวที่เด็ดสุดตัวนี้เลยนี่เลยชิฟูเระ Moisture Gel นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นทั้ง Makeup Base Lotion Essence Milk Lotion ครีมแล้วก็เป็นมาสครีมนะคะ คือเหมือนแบบ หก อย่างอยู่ในกระปุกเดียวอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันดีกว่า ตรงที่ test นะคะ เขาก็จะมีไม้พายมาให้ นี่เลย นี่ค่ะ เนื้อเขาจะเป็นเนื้อเหมือน เนื้อเจลอะที่ลงบนผิวแล้วแบบสามารถเกลี่ยได้ง่ายมากเลยนะคะแล้วก็เนี่ยเขาจะให้ความฉ่ำชุ่มชื้นกับผิวเลยคือสามารถมาร์กไว้ตอนกลางคืนได้เลยนะคะสำหรับคนที่ต้องการให้ผิวเนี่ยชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นนะคะสำหรับใครที่ต้องการใช้ตอนกลางวันนะคะสามารถลงแล้วแต่งหน้าทับต่อได้เลยนะคะเนื้อก็คือจะจะซึมหายแล้วก็เบาไปกับผิวมากๆเลยนะ ค่ะในส่วนของเกี่ยวกับผิวกายนะมดมาเจอตัวนี้นะคะเป็น Love and Peach นะคะซึ่งคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะชอบที่แบบเหมือนกับให้ทุกอย่างในร่างกายเนี่ยเป็นกลิ่นเดียวกันหมดเลยนะคะอันนี้ก็จะมี Hair Mist Body Mist นะคะ Body Gel Body Lotion ทุกอย่างเนี่ยเขาก็จะเป็นกลิ่นเดียวกันเหมือนกับว่าหอมทั้งตัวทั้งหัวจดเท้านะคะแต่นี่ค่ะตัวนี้ Body Paper อันนี้กรี๊ดมาเลยนะคะเขาบอกว่าตอนนี้นะคะ กระแสมาแรงมากๆเลยนะคะที่ญี่ปุ่นคือเขาจะเป็นเหมือนกระดาษที่เป็นกลิ่นต่างๆค่ะโดยที่แบบว่าอ่ะมีกลิ่นที่ให้ความสดชื่นนะคะกลิ่นที่ให้ความมั่นใจกลิ่นคลายร้อนกลิ่นผ่อนคลายแล้วก็กลิ่นที่ทำให้รู้สึกสบายผิวนะคะตัวนี้เนี่ย เอาไปง่ายๆเลยคือเช็ดทั้งตัวเขาบอกว่าหยิบออกมาแล้วก็เช็ดทั้งตัวเพื่อให้ผิวเนี่ยรู้สึกดู fresh ขึ้นนะคะเขาก็เรียกว่าเป็น body paper นะคะเขาบอกเช็ดหน้าได้ด้วยนะคะพอเช็ดซับหน้าเสร็จเนี่ยก็สามารถแต่งหน้าทับได้เลยนะคะแล้วก็จะมีกลิ่นหอมๆอยู่ที่ผิวเรานะคะอ่าเรามาดูตัวอื่นๆต่อนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่มีอยู่แล้วนะคะในในไทยแต่ว่าเขาก็เอามา รวมให้รู้สึกว่านอกจากเข้ามามีของของญี่ปุ่นแล้วเนี่ยก็จะมีของของไทยอยู่ด้วยนะคะแต่ตามมาตามมา เรามาดูในส่วนของแชมพูและครีมนวดผมกันค่ะ ตัวนี้ค่ะอัลจิลันนะคะเป็นตัวที่จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้นะคะแชมพูครีมนวดแล้วก็ตัวที่เป็น ถุงเติมแบบนี้เขามีขายที่ท็อปอยู่แล้วขายดีมากแต่ Exclusive เฉพาะที่นี่นะคะนี่เลยค่ะเป็น oil shampoo นะคะแล้วก็เป็น oil treatment นะคะที่จะขายที่มัตสึคิโยเท่านั้นนะคะแล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะเป็น oil อะ Extra Rich Oil นะคะที่ช่วยทำให้ผมเนี่ยแบบเหมือนกับว่าคืนชีพขึ้นมาได้นะคะตัวนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่เป็นออร์แกนิกค่ะแล้วเขาบอกว่าขายดีอันดับหนึ่งเลยนะคะในที่ญี่ปุ่นนะคะอะไรตอนนี้ที่เป็นออร์แกนิกเราก็ชอบอยู่แล้วเนี่ยเพราะว่าเพื่อตัวเราเองนะคะแล้วเราเวลาเราใช้เนี่ยสมมติเรามีลูกใช่ไหมคะใช้ที่เป็นออร์แกนิกเนี่ยพอโดนลูกด้วยมันก็ดีนะคะต่อเราและลูกเราด้วยนะคะ ส่วนใครที่เป็นแฟนคอสเม่นะคะตัวนี้เลยค่ะมอเตมาคาร่านะคะครั้งแรกในเมืองไทยค่ะที่เข้ามานะคะตัวนี้ค่ะเคยได้รับรางวัลนะคะคอสเม่ที่ญี่ปุ่นนะคะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดในญี่ปุ่นเลยนะคะตัวนี้นะคะตัวที่ได้รางวัลเลยนี่อ่าอันนี้นะคะก็คือจะเพิ่มความยาวค่ะเป็นตัวที่ได้รางวัลคอสเม่นะคะ ส่วนตัวสีนี้ อ่า แปรงเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้เพิ่มความหนาค่ะ เป็น volume นะคะ สีน้ำตาล ตัวนี้คือปัดออกมาแล้วจะเป็นสีน้ำตาลเลยค่ะ ก็คือสำหรับใครที่ต้องการให้ดวงตาเนี่ยดู soft ๆนุ่มๆนะคะ ก็ต้องตัวนี้ค่ะ อ่า สีฟ้านะคะ metallic ตัวนี้นะคะ หัวเขาเป็นแบบหวีค่ะ ก็คือสำหรับใครที่ต้องการที่ซอกซอนเข้าไปง่ายๆ หรือใครที่ดวงตาเล็กๆค่ะ ใช้แบบหวีเนี่ยก็จะสามารถทำให้ปัดมาสคาร่าได้สวยมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนสีม่วงนี้นะคะ ก็คือตัวที่ออกมาเป็นเขาออกไปเป็นสีน้ำเงินม่วงๆด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น waterproof ด้วยค่ะ เป็นแล้วอีกอย่างนี้คือเขาบอกว่าเป็น base นะคะ ก็คือเป็นมาสคาร่า base เนี่ย ปัดก่อนที่เราจะปัดตัวอื่นๆลงไปนะคะ ทั้งหมดเนี้ยก็เป็น essence บำรุงขนตาด้วยนะคะ ก็จะช่วยให้ขนตาเราเนี่ยสุขภาพดีไปด้วยนะคะ แล้วทั้งหมดนี้นะคะ สามารถล้างออกได้ด้วยน้ำอุ่นนะคะ ก็คือตัวนี้แหละเด็ดตรงนี้นะคะ อันนี้ค่ะ เป็น eyebrow guide นะคะ คือแบบว่า เอาไว้แบบแบบอย่างเงี้ย เขาบอกว่าแบบว่าเอาเอาไว้แนบกับหน้าเราอะค่ะ แล้วก็สามารถแบบว่าตัดแต่งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขียนเป็นทรงคิ้วตามนี้ได้เลย เขาบอกว่าอันนี้คือเป็นไกด์ของการเขียนคิ้วที่ดูเป๊ะที่สุดแล้วนะคะ เขาก็มีขายด้วยนะคะ นวัตกรรมที่ตอนนั้นมดไปญี่ปุ่นแล้วมดไปกรี๊ดมากๆเลยนะคะ ก็คือขนตาปลอมค่ะ ซึ่งเนี่ยค่ะ ก็คือแบบว่าอยากลองว่ามันทาบกับเราได้อันไหนก็คือทาบไปแบบนี้เลย แล้วเราก็ดูเลยค่ะว่า อุ๊ย มันเข้ากับเราไหมนะคะ แล้วก็เลือกกันได้เลยนะ Dolly Wink นะคะ แบรนด์เลิฟนะคะ ก็มานะคะ ก็สามารถแบบปึ๊บ ไอ้เข้าไหมนะ เข้าไหมนะ เราแอบดูหน่อย แล้วมันก็จะสามารถรู้ได้ว่า อ๋อ ขนตาเบอร์นี้มันเข้ากับเราเหมาะกับเราหรือเปล่า จะบอกว่าอันนี้เป็นอะไรที่เลิศมากๆนะคะ เห็นที่ญี่ปุ่นแล้วคิดว่าเฮ้ย ที่ไทยควรจะมี เขาก็มีแล้วนะ ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ กับการทัวร์มัตสึคิโยะนะคะ ตัวไหนที่เป็น Exclusive เด็ดๆเนี่ยมดก็พาไปดูเรียบร้อยแล้วนะ ยังไงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลานี้นะคะ เขาจะเปิดช็อปอย่างเป็นทางการนะคะ ตอนเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น จี นะคะ สองร้อย ท่านแรกเท่านั้นนะคะ ที่มาต่อแถวนะคะ จะได้รับ Goodie Bag ที่เป็นขนาดไซส์จริงกลับบ้านไปเลยนะ ยังไงมากันนะคะ สองร้อย ท่านนะคะ ยังไงเดี๋ยวมดขอไปใช้ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆก่อนนะคะ